นี่คือคาเฟ่ในโรงแรม ห้า ดาวที่เค้กโคตรจะน่ารักเหมาะมากที่จะชวนเพื่อนสาวมาทำคอนเทนต์ในวันหยุด ถ้าคุณเห็นโลโก้รูปหนวดสีแดงแสดงว่าคุณมาถูกร้านแล้วล่ะค่ะ เพราะที่นี่คือ BertholdDelikatessen ที่มีแค่ สี่ สาขาในโลก และในประเทศไทยตั้งอยู่ที่โรงแรมสินธรเคมปินสกี้ค่ะ เป็นที่ที่เมนูขนมน่ารักมากอย่างเมนูนี้ชื่อว่าแซงอโนเร
ที่มีชูครีมสีขาวเคลือบด้วยคาราเมลอยู่ด้านบน
ส่วนเจ้าก้อนกลมนี้ไม่สั่งเหมือนมาไม่ถึงค่ะ กับคลิปที่เป็น signature ของเขาหั่นออกมาจะได้กลิ่นวานิลาแบบพรีเมียมสุดๆ ส่วนจานนี้คือเมนูใหม่ที่เขาเพิ่ง launch ออกมานะคะ หน้าตาอาจจะดูเหมือนเป็นทาร์ตไข่ธรรมดา แต่อยากให้ทุกคนชิมเนื้อหนาๆของเขาอยากจะบอกเลยว่า
อันนี้อร่อยมาก ข้างในมันนุ่มแล้วมันก็เด้งดึ๋งสุดๆ
ไม่ต้องเชื่อเฟรมก็ได้ แต่ว่ามาลองเถอะค่ะ ถ้าใครชอบกลิ่นของน้ำผึ้งต้องเจอชิ้นนี้เลยค่ะ เนื้อเค้กเบามากๆ และถ้าใครรู้สึกกินไม่พอสั่งเป็นปอนด์ได้ด้วยจ้า อ่ะ และโต๊ะเนี้ยใครมองใครก็ว่าเยอะแต่สั่งเถอะมันอร่อยค่ะทุกคน รวมถึงยังสามารถถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ได้ด้วย และอย่างเจ้านี่เห็นหน้าตาจะไม่สั่งได้ไงอ่ะ ครัวซองรูปโบเมนูใหม่ของเขาจ้า ด้านในหั่นออกมาเป็นอะไรรู้ป่ะ พิสตาชิโอเต็มคำแบบละมุนลิ้นสุด แล้วถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะสั่งเยอะๆแบบเฟรมนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะว่าบัตร เค ที ซี เขามีส่วนลดจ้ะ ใครมีบัตร เค ที ซี ทุกประเภทเลยนะ เขาให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งเบเกอรี่ อาหารเครื่องดื่ม ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ แล้วเป็นไงล่ะ สั่งเยอะขนาดนี้สุดท้ายห่อกลับบ้านเอาไปฝากเพื่อนๆต่อจ้า